อันต้นสีเหลืองครับมันที่บ้านแก้งครับ
ใช่ครับ
นะครับ
มาแล้ว หมายเลขเดิม
หมายเลขเดิม
4146ครับ
4 4 2 2 4 2 2 4ครับ
4146 4146
4 2 2 4
4146ครับ
แน่ใจนะ4146มันสีส้ม นี่ครับถ้ารถมาร้านนี้อาจจะต้อง
4224นะครับเป็นไปได้ครับจริงๆนะครับ
เดี๋ยวรอนะครับ
เครื่องยนต์ฟิวสติ๊กนะครับบุ้งนะบุ้งบุ้งนะ
นะครับ มาแล้วครับ4224เหมือนเดิมครับ อ๋อลืมบอกว่า4225เป็น MTU ครับลืมครับหมาข้ามครับ
มาข้ามแล้วครับ
พิวติกครับพิวติก
มาแล้วครับ
แค่เดี๋ยวมาดูนะครับ
นะครับว่า
มาดูครับ อ๋อเครื่องยนต์ MTU ครับ
สีฟ้าครับ
4225ครับ
4224
225
4226
225
เห็นไหมเลข4บอกแล้ว4224เมื่อวานเหมือนเดิม
อ้าวยังเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ4224เหมือนเดิมแล้ว เบรกครับ เห็นไหมรถมาเบรกตรงเราพอดี
เมื่อเช้าเราถ่ายไล่ขบวนหลายขบวนนะ
ใช่เบรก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 
เมื่อเช้าเราไปถ่ายที่ปากคลองครับวันนี้ขึ้นมาบ้านแก้งครับ
เบร กเบรกตรงนี้พอดี นี่ สุดยอดไหม ถ่ายไหมครับสวยๆนะครับ เดี๋ยวฟังบีดนะครับได้ครับ
แป๊บเดียวรถออกครับจอดไม่นานครับ
ครับแป๊บเดียว
ธงเขียวมา สวัสดีครับของแมว เมื่อวานนะครับสีคันนี้ครับเกือบชนรถน้ำแข็งนะครับ ที่เปลงครับออกครับ จอดแค่25 วินาทีนะครับออกแล้วครับ
เดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบายครับ
ออกแล้วครับ
ไปครับ
การจุงเทพนะครับไม่เป็นไรครับ นี่ฝนตกครับไม่เป็นไรครับฝนตกนี่นะครับนิดเดียวครับ
ไปไหนแล้วครับเนี่ยไปโน่นแล้ว
แต่ถ้าผมถูกหวยมันอาจจะพาขึ้นเดี๋ยวพา แต่ถ้าผมถูกหวยมันอาจจะผมพาขึ้นเดี๋ยวผมพาลงใต้นะครับ ทำคลิปนะครับ
ไปแล้วครับ ตัวสุดท้ายครับบ๊ายบาย ไปครับ ไปครับรอให้เข้าโค้งมาก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งจบคลิปนะครับอ่ะ ขยายได้นิดหน่อยนะ
แผลได้มากประมาณ
ก็มีโอ้มีรถวิ่งตัดหน้าอีกแล้ว มอเตอร์ไซค์ไม่กลัวเลยนะเนี่ย
ไอ้บ้า ไอ้บ้ารถเรา
อย่าเดี๋ยวมันเข้าไปในคลิปห้ามด่า
สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวยังเพิ่งครับพาเราไปถ่าย
รถก็บ้าครับไม่ได้เรื่องครับสถานีบ้านแก้งของใหม่นะครับ
ครับเอา ครับเอาลงครับลงไปสถานีบ้านแก้งเดินตรงนั้นนะ
ไปดูสถานีครับบัตรที่ซื้อมาจากฉะเชิงเทราครับ5102ก็ไม่แน่ใจครับว่าที่ไปถ่ายที่นาที่เมื่อกี้ครับ 45102ว่าอะไรครับชานชาลากว้างใหม่นะครับ ที่สถานีบ้านแก้ครับ
สีเขียวครับ
หิน
แปลกดีครับสีสวยครับ
เอาลองเอาไปสำรวจดูครับ
ครับ อันนี้เราจะยึดอำนาจไป สีสวยดีนะ
ไม่รู้ครับว่าสีหินมันเกิดอะไรขึ้นนี่ตะไคร่น้ำมั่ง
ไม่น่าจะใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
เป็นที่แปลกนะมันมรกต
ก่อน สีเขียวมาก่อน
ทองคำเขียวไม่ใช่แล้ว
ทองคำก็ได้ครับ เดี๋ยวไปดูสถานีบ้านแก้นะครับ
ทองคำเขียวปี
เห็นไหมครับ
นี่ครับสถานีบ้านแก้งนะ
ต้องระวังหมาหน่อยครับ
นี่ครับนี่ครับป้ายใหม่ครับดูป้ายนะป้ายใหม่นะครับ
มีหมาครับ เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ
หลังคาเป็นสี
หลังคาเป็นสีขาว
ไข่ไข่นะครับสีไข่ไข่
สีขาวครับ สวยไหมครับคุณว่าครับ
สวยครับสวยครับนี่ครับ สถานีต่อไปด้านโน้นนะครับซ้ายมือเราจะเป็นสระแก้วนะครับ
จริงๆไม่ต้องถึงหนองมัน
ครับ ที่ไปเมื่อกี้คือไปหนองสังนะ
ต้องไปสารลำดวน ต่อไปหนองสัง
ระยะทางเท่าไหร่บอกหน่อยจ้ะสระแก้วระยะทางเท่าไหร่
นี่ 13 กิโลเมตร194 โลครับ
ไม่ใช่
กิโลกรัมมันไม่ใช่กิโล
13.197 กิโลเมตร
นี่ครับ
อันนี้อะไรสิ
17.335 กิโลเมตร
บ้านหนองสังนะครับหนองสังนะ
เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับด้านหลังมันจะเป็นไงครับ
เจ้าที่กลับ
กดสตาร์ทครับ เรามารถกันนู้นครับอย่าเข้าใจผิดว่าคำนี้ครับ
มันไม่มีรถไฟแล้วครับ
เนี่ยครับเสาบนโรงแรมครับ
สระแก้วไม่มีแล้วนะครับตอนนี้หมดแล้วครับสุดท้าย
ก็ทำเหมือนโรงแรมมากครับเดี๋ยวผมไปดูให้ดูด้านหลังครับไปดูเลยครับทุกท่านถึงด้านหลังครับเราจะเป็นด้านพักในสถานีครับ
เป็นบ้านพักในสถานีนะครับ คนละห้องละห้องนะครับ
พอ อย่าพูดมากเดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ
นี่ไปน้ำนะ
ท่อระบายน้ำครับ สัญญาณโทรศัพท์ครับดิจิเทคครับ
ไม่น่าจะเป็นสัญญาณ
เนี่ยครับตรงนี้เหมือนโรงแรมมากครับ
มีห้องส่งสัมภาระมีในสถานีห้องในสถานีนะ
เดี๋ยวไปดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนั้นเหมือนโรงแรมเปียบครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อลืมไปครับตรงนั้นมันมีป้ายนะครับป้ายบอกว่าสถานีบ้านแก้งคลิปนี้ก็สวัสดีครับ